ขออนุญาตถามเอ่อเรื่องเกี่ยวกับอาวุธทางเทคนิคของฝั่งรัสเซียนิดนึงครับคลิปที่แชร์กันเยอะมากตลอดเลยครับตลอดปีที่ผ่านมาคือคลิปรถถังรัสเซียโดนยิงเนี่ยทำไมมันโดนยิงง่ายขนาดนั้นครับ แม้กระทั่งรถถังแบบที่ดีที่สุดของรัสเซีย ที เก้าสิบ เลยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอืมอืมอืม
ที่ที่เก้าสิบเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยโดนทุกวัน โดนทุกวันเพราะมันไปไปเจอที่วูเลด้ากับที่ตรง อ่าอะไรนะ อ่าลืมชื่อเวลาอยู่ตรงกลางระหว่างบักมุดกับตัววูเลด้าอยู่ตรงกลางแอดนีอิฟกานะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ยังไงก็ขออภัยถ้าผิดตรงเนี้ยเขาจะเอาเอารถถัง ที เก้าสิบ มาใช้แล้วก็โดนทุกวันเลย แล้วก็มันเป็นเรื่องแปลกเพราะว่า ที เก้าสิบ เนี่ยเขาพูดว่าเป็น invincible ก็คือเป็นรถถังที่ทำลายไม่ได้ แต่โดนทำลายตลอด มันก็เกิดจากโดรนครับโดรนกับปืนใหญ่ รถถังแทนจะสู้ได้ละเพราะว่าปืนใหญ่แล้วเพราะรถรถถังรัสเซียเนี่ย จุดอ่อนเขาอยู่ข้างบน คือป้อมปืนเขาน่ะอ่อน ข้างหน้าแข็งอยู่แต่ป้อมปืนข้างบนน่ะอ่อน ดังนั้นพอเจอเจเวลินเจเวลินมันยิงขึ้นไปมันไม่ยิงไม่ยิงปะทะตรงๆเนี่ย ไม่เหมือนสตุกหน้าที่ยิงเข้าเท่าตรงไอ้สายพานเขายิงมาแล้วมันมันเหินไปข้างบนแล้วระเบิดจากข้างบนลงมาข้างล่าง มันถึงได้พังทุกคันไง นะครับทีนี้ตัวของปืนใหญ่เนี่ยเวลายิงออกมาเนี่ยเขายิงตรงมาจากข้างบนเนี่ยมันก็เข้าที่ตัว ตัวไอ้ที่ป้อมปืนอ่ะมันก็เรียบร้อยหมดนะครับทุกคันโดนคันไหนก็คันนั้นหมด ก็ก็พินาศหมดเลยนะครับก็ อ่ามันมันเรียกว่าแพ้ทางดีกว่านะครับแล้วก็ตัวของรถถังของ อ่าของรัสเซียเนี่ย คนประจำประจำรถเนี่ยส่วนมากจะต้องเสียชีวิตหมดเพราะว่า อ่าเขานั่งอยู่บนระเบิดไอ้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรลูกลูกกระสุนปืนใหญ่ ของของรถถังอ่ะ พอนั่งอยู่ข้างบนเนี่ยพอมาระเบิดตุ่มลงมาตูมปั๊มก็ระเบิดตามก็เป็นไฟลุกไอ้ป้อมปืนก็เหินขึ้นไปสิบยี่สิบเมตรนะครับ ระเบิดขึ้นไปขนาดนั้นมันไม่ไม่ไม่เหลือ ต่างจากท้องตะวันตกที่เขาจะมีแผงกั้น ถ้ายิงมาแล้วเนี่ยตัวพลประจำรถพอจะหนีทันนะครับ ถามว่าทำไมถึงเสียหายเยอะ ก็เพราะว่ามันโดนปืนใหญ่กับโดนเจวลินนะถ้าจะว่ากันตรงไปตรงมาครับ
ครับครับแล้วรถถังที่อเมริกาจะให้ภายในสามเดือนแล้วก็เดือนหน้านี่รู้สึกว่าจะเป็นรถถังประจันบานหลักของอังกฤษใช่ไหมครับ เอ่อก็จะให้ก็จะมาแล้วนะครับแล้วก็อีกประมาณ สามสี่ เดือนก็จะเป็นรถถังแอบรามใช่ไหมครับถ้าผมออกเสียงไม่ผิดแล้วก็
อับราม
ของเยอรมันก็จะมาภายใน สามสี่ เดือนที่เป็นรถถังหลักนะครับประมาณร้อยคันรวมกันแล้วเนี่ยน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนไหมครับ
คือตัวนี้อย่างที่เรียนไปสักครู่นี่นะครับว่า ตัวตัวรถถังของอ่าทางรัสเซียเนี่ยเขามีไม่มีกล้อง เขามองไม่เห็น ดังนั้นเนี่ยรถถังรุ่นใหม่ของของทางตะวันตกเนี่ยเขาเห็นหมด คือตัวของของยูเครนก็มีอยู่แล้วเดิมเนี่ยเขารู้สึกเขาจะไปเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยคันมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะครับเขาเขาก็เป็นเหมือนรัสเซียมันก็สู้กันไม่ได้หรอก แต่ถ้าเกิดมาไปเจอของตะวันตกเนี่ยยิงก่อนเสมอ แล้วยิงได้สี่กิโลปืนใหญ่ก็ยิงได้สี่กิโลขึ้นไปเนี่ยอย่างที่ของรัสเซียจะมี ที สิบสองกับ ที หกสิบสองเป็นหลัก ไอ้ ที เก้า ที แปดสิบ เก้าสิบ ที สิบสี่เนี่ยมีน้อยนะครับ ที สิบสองเนี่ย ก็เรียกว่าโดนโดนตั้งแต่ไกลก็ก็ระเบิดแล้วที่เขาทำมาใหม่เนี่ยนะครับ
อืม
ทีเจ็ดสองก็ต้องเข้ามาใกล้หน่อยนะครับสักพันห้าสองพันก็ไม่เหลือแล้ว
อืม
ดังนั้น โอกาสที่จะสู้กับทางตะวันตกยากเพราะว่าคุณมองไม่เห็นเขาเขาเห็นคุณ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีเครื่องบินมาช่วยเนี่ยไม่เหลือ
อืม อืม
รัสเซียไม่เหลือครับ